คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับพี่สร้อยคนสวยประจำช่องนะคะก็แต่ก่อนก็เป็นนางเอกประจำช่องละออง channel นะคะแต่ว่าก็หายไปนานนะคะเพราะว่าพักหลังๆพี่สร้อยก็ไม่ฝันนะคะก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมพี่สร้อยก็แวะมาหาแอดที่บ้านนะคะเดี๋ยวพี่สร้อยมีเรื่องเหตุการณ์มาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าพี่สร้อยได้โชคมาจากที่ไหนนะคะก็งวดที่ผ่านมาก็โชคดีนะคะท่านผู้ชมก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่สร้อยกันเลยนะคะเนี่ยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะพี่สร้อย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะโหยังสวยเหมือนเดิมเลยพี่สร้อย
ขอบคุณค่ะที่ชม <chuckles>
อ๋อค่ะก็
อืม
หายไปหลายงวดเลยเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
อ๋องวดที่ผ่านมาโชคดีใช่ไหมคะ
โชคดีค่ะโชคดีวันไอถูกเจ็ดสองจ้ะแต่ไม่ได้บอกละอองจ้ะ
อ๋องวดที่ออกเจ็ดสองก็โชคดีใช่ไหมคะงวดที่ออกสามเจ็ดสองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็โชคดี
จ้า
อ๋อแต่ว่าไม่ได้แวะมาบอกแอดเนาะ
จ้ามัวแต่ไปปลูกมันก็ <chuckles> ลืมแต่
อ๋อมัวแต่ไปปลูกมันขุดมันเนาะ
จ้าช่วยหลานค่ะ
ช่วยหลานปลูกมัน
ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างมาหาเนาะ
ค่ะ
อ๋อแต่ก่อนก็ไอ้พักหลังๆแอดก็ถามความฝันเหมือนกันเนาะแต่ว่าพักหลังๆพี่สร้อยก็ไม่ฝันเนาะ
จ้า
อ๋อ
ก็พักก่อน
อ๋อ <laughs> ยังไม่ฝันก็เลยไม่มีตัวเลขมาแบ่งปันเนาะ
<chuckles> จ้า
ค่ะแล้วไอ้งวดที่ผ่านมาได้ตัวเลขมายังไงคะพี่สร้อย
ทะเบียนรถพี่สร้อยเองค่ะ
ถูกเยอะไหมคะงวดที่ผ่านมา
ถูกนิดหน่อย <chuckles> พอซื้อลูกอม
อ๋อถูกนิดหน่อย <laughs> พี่สร้อยก็ตลกดีนะคะท่านผู้ชม
<laughs> พี่สร้อยขี่รถรถของพี่สร้อยเองมันล้มสามสามอะไรนะ
อ๋อ
สามรูใบดองนะ
ล้มสามครั้ง
จ้าล้มสามครั้งพี่สร้อยก็เลยตีสามสามเจ็ดที่ตีทะเบียนรถ
อ๋อ
ทะเบียนรถพี่สร้อย สามเจ็ดเก้าแต่เจ็ดเก้าพี่สร้อยไม่ได้เอา <chuckles> เอาแต่สามเจ็ด
อ๋อพี่ พี่สร้อยเลือกซื้อแต่สามเจ็ดเจ็ดสาม
จ้า ค่ะ
ก็เลยโชคดีงวดที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ไม่ได้บอกละออง <chuckles> ล้มเมื่อวันที่สามสิบ
อ๋อ ค่ะโอ้เนาะพี่สร้อย
<laughs> ลืมพี่สร้อย
ทะเบียนรถให้โชคจริงๆเนาะพี่เนาะ
<chuckles> พี่พี่สร้อยล้มถ้าถ้าเอฟ
อ๋อ
ซี ไม่เชื่อดูของเขาพี่สร้อย
อ๋อพี่สร้อยก็ขี่รถล้มจริงๆเนาะอ๋อ
<laughs>
อ๋อเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม
จ้า
พี่สร้อยก็ขี่รถเครื่องคันนี้ล้มสามสามครั้งเนาะ
จ้า จ้าล้มแล้วลุกล้มแล้วลุก
อ๋อ
คนเดียว
สงสัย
ไม่
รถให้โชคจริงๆเขาเรียกว่าทุกขลาภเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า จ้าก็ไปบอกร้านร้านบอกว่าซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยไอ้อะไรนะสามเจ็ด
อ๋อ สามเจ็ด
จ้าป้าซื้อเลยร้านก็บอกซื้อเลยเอาแล้ว
<laughs>
เอาแล้วพี่สร้อย
เออจัดเลยเนาะพี่สร้อย
จะจักเลย
อ๋อ ค่ะ
พี่สร้อยชอบตลก
<laughs>
เอาเลยแล้ว
จ้าก็ไอซื้อสามเจ็ดก็โชคดีเนาะจากทะเบียนรถเนาะ
จ้า
อ๋อ ค่ะ แล้วงวดนี้ฝันหรือยังคะพี่สร้อย
ยังเลยจ้าเดี๋ยวฝันก่อนเนาะ
อ๋อ ถ้าฝันให้มาบอกแอดด้วยนะคะ
จ้า
แอดจะได้ไอถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมด้วยเผื่อว่าจะโชคดีกันไปกับพี่สร้อยเนาะ
จ้า
ค่ะ เพราะว่า
ละอองมาส่งตรงนี้ให้เอฟ
แอดแอดเชื่อว่าเอฟซี
ซีหน่อยหน่อย
หลายต่อหลายท่านคงคิดถึงพี่สร้อยค่ะ
จ้า จ้า
เนาะ
พี่สร้อยคิดถึง
คิดถึงเอฟ
อยู่
ซี ไหมคะ
อยู่ในใจเสมอ
เออ เอฟ ซี อยู่ในใจเสมอนะคะ ท่านผู้ชม อ๋อ
พี่สร้อยก็ให้ เอฟ ซี รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะคะคือว่าโควิดเนาะอืม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเรามาส่องดูทะเบียนรถกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า จ้า
นี่นะคะ ท่านผู้ชมทะเบียนรถของพี่สร้อยนะคะ แต่ก่อนก็
อืม
เคยนำเสนอ แต่ว่าหลายงวดแล้วเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
แต่ช่วงนั้นมันเฉียดเนาะ
มันยังไงเฉียด
เฉียด แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ พี่สร้อยก็ขี่รถล้มสามรอบนะคะ สามครั้งนะคะ พี่สร้อยก็เลยจัดสามเจ็ดนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยโชคดีกับทะเบียนรถให้โชคนะคะ
เจ็ดเก้าพี่สร้อยไม่เอาพี่จะพี่สร้อยจะเอาข้างหน้าเลย
อ๋อ แล้วงวดนี้ชอบตัวไหนพี่สร้อยอาชีบอก เอฟ ซี หน่อยเร็ว พี่สร้อยจะจัดตัวไหนคะ
จ้า จะจัดแต่ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
นี่ก็ตัวนี้ก็ได้ค่ะตัดหน้าตัดหลังค่ะ
อ๋อ เจ็ดเก้า จะจัดเจ็ดเก้ากับสามเก้าใช่ไหมคะ
จ้า
เพราะว่าสามเจ็ดก็ออกแล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ก็ต้องตามเลยเนาะพี่สร้อยเผื่อว่ามันจะมาอีกเนาะ
จ้า จ้าเดี๋ยวให้ให้ให้พี่พี่สร้อยฝันก่อนแล้วค่อยมาบอก เอฟ ซี อีกรอบเนาะเวลาไอ้เหลือเยอะอยู่
จ้าค่ะ อ๋อ นี่นะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขทะเบียนรถของพี่สร้อยให้โชคนะคะ ท่านผู้ชมสามเจ็ดก็ออกไปแล้วนะคะ เหลือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็สามเก้าเก้าสามนะคะ ก็ถ้าซื้อสามตัวก็สามเจ็ดเก้าก็ได้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้เนาะพี่เนาะ
จ้า
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ
จ้า
เพราะว่าวันนี้ก็พี่สร้อยก็มาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ
เพราะว่าพี่พี่สร้อยถูกสองงวดแล้วก็
อ๋อ พี่สร้อยก็ถูกมาสองงวดติดๆเนาะ
จ้าไม่ได้บอก เอฟซี
ไม่ได้บอก เอฟ ซีอ๋อ
จ้าเดี๋ยววันที่สิบหกเดี๋ยวใกล้ๆก่อนเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวใกล้ๆถ้าฝันอะไรยังไงมา
จ้า
มาบอก เอฟ ซี ด้วยนะคะ เผื่อว่าจะโชคดี
จ้า ค่ะ
ไปด้วยกันเนาะพี่เนาะ
จ้า
เผื่อว่าดวงสมพงษ์กันค่ะพี่สร้อย เพราะว่าพี่สร้อยก็
ของเขาถลกปกเปิงหมด ถ้าหัวเข่าไม่ตลกบกเบิง
อ๋อ
พี่สร้อยคงจะ
อ๋อ
ไม่ถูก อายุชื่อ
<laughs> ก็ทุกขลาภนั่นแหละ
จ้า
ไอเรารับทุกข์เสร็จเราก็รับโชคเนาะเขาเรียกว่าทุกขลาภค่ะ
ค่ะ ล้มล้มสามครั้งไม่มีใครมาช่วยเลย
ไม้ล้มตรงไหนคะพี่สร้อย
ล้มบ้านเรานี่แหละโค้งไปบ้านละอองแล้วก็ล้มอีกพี่สร้อยก็ยก
อ๋อ ขับ ขับแรงไหมคะพี่สร้อย
ไปอีก มันวูบอ่ะมันมันวูบนะเว้ยมันแบบ
ขับ หน้ามืดบ่
โรคโรคความดันอ่ะ
อ๋อมันวูบ
จ้ะมันวูบอ่ะ
อ๋อ หน้ามืดเนาะ
หน้ามืด
หน้ามืดก็เลยล้มอ้าวโสรยาไปกวนพี่สร้อยแล้วโอ้ยโสรยา
รักพี่สร้อยมากเลย
อ่าจุ๊บจุ๊บพี่สร้อยก่อนเร็ว
เดี๋ยว
<laughs> เออ <laughs> ดูโสรยา
<laughs> ส่งผมพี่สร้อยยูยี่หมดเลยลูก
เออเดี๋ยวพี่โอ้ยหอมจุ๊บจุ๊บพี่สร้อยแล้วโอ้
โอ้ยให้โชคพี่สร้อย
โสรยารักพี่สร้อยเอ
<laughs>
อจุ๊บจุ๊บพี่สร้อยแล้ว
ส่งผมพี่สร้อยออกจากร้านเมื่อกี้เอง
อ๋อเพิ่งมาเพิ่งออกจากร้านเสริมสวยเมื่อกี้เนาะ
จะได้ได้ได้ถูกเลข
เอาถูกเลขก็เลยไป
<laughs> ร้าน
ร้านเสริมสวยไปเสริมสวยเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติเนาะคนเราก็อยากสวยอยากงามเนาะอ้ยาก็จุ๊บจุ๊บพี่สร้อยแล้ว
จ้ะ โอ้ตายแล้วโชริยา
<laughs>
โอ้ย
เอ้ยดื้อจังเลยโอ้ยดื้อมากเลยพี่สร้อยค่ะ
แต่ แม้แต่ทางสุริยายังรักพี่สร้อยเลย
ใช่สุริยายังรัก
ถ้าเอฟซี จะขนาดไหน
เออ เอฟ ซี ก็รักพี่สร้อยเสมอค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะพี่สร้อยขอให้ เอฟ ซี รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะวันนี้แอดก็ขอขอบคุณพี่สร้อยมากๆนะคะที่มา
เดี๋ยวไปลึกคลัง ค่ะ
เล่าสู่กันฟังให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ
จ้า
งวดนี้ก็ขอให้โชคดีไปด้วยกันนะคะพี่สร้อย
จ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ